The Northman เป็นหนัง เรื่องที่สามของ Robert Eggers ที่ส่วนตัวสองเรื่องแรก ออกตัวก่อนเลยไม่ไม่ได้ดูในโรงเลยครับไม่ได้ดูในโรงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแบบในเมืองไทยไม่ เอาเข้าเฉพาะในกทมมั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยถ้าสมมุติ แล้วแบบพอมาเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยแบบโอ้โหเอาดูจะเอาแค่ตัวอย่างนะคือดูแน่นอนแล้วอ่ะ คือดูแน่นอนเลยไม่ต้องคิดอะไรเลยอ่ะอืม แล้วแบบ ถามว่ามันเป็นหนังที่แบบเฮ้ยมันเป็นหนังแอคชั่น แบบดิบๆเน้นดิบๆหรือเปล่ามันไม่ใช่หนังแค่หนังแอคชั่นมันเป็นหนังที่แบบ เอ่อดำดิ่งลงไปในแบบความมิเอ่ออธิบายดีแบบตำนานแบบพวกนอสเยอะๆแล้วแบบเราจะให้เห็นความแบบ weird บาง คือเปิดมาประมาณแบบ สิบนาทีห้านาทีจะคัดคนดูแล้วแบบเฮ้ยคุณดูไหวไหมคุณดูแบบคุณรับได้ไหมกับแบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ อืม ก็แต่สำหรับผมนะ เป็นหนังเรื่องนึงที่ เซอร์ไพรส์พอสมควรเลย อืม เซอร์ไพรส์แบบถึงแล้วมันเป็นหนังที่เรื่องนี้เป็นต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างอยากดูมากในปีนี้นะ เอาแค่ในปีนี้ก่อน เอาติด top สิบมาเลยอ่ะเรื่องเนี้ยถ้าถ้าให้นับดูอ่ะ แต่สำหรับผมคือ เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่รู้สึกแบบเฮ้ย happy หลังออกจากโรงคือต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้ หนังแบบฟอร์มใหญ่ๆแฟรนไชส์ใหญ่ๆแบบ Uncharted บ้าง Fantastic Beasts บ้างเรื่องอะไรอีกอะ เอ่อ Moonfall บ้างอันนี้เป็นหนังที่แบบ ไม่ถูกใจเลยแต่พอมาแบบหนังแหวกแนว <laughs> ด้านถูกใจเฉยอันนี้ก็แบบสับสนตัวเองอยู่นะแต่ อืมเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ อ่ามาพูดถึงแบบนักแสดงกันบ้างกันละกันนักแสดงพระเอกอเล็กซานเดอร์สกาสการ์ดก็เป็นนักแสดงอีกคนที่โอ้โหคือ เรื่องเนี้ย รู้เลยว่าแบบโอ้โหทุ่มแบบ ทุ่มสุดตัวแล้วแบบ ถ้าสมมุติแล้วแบบเอาจริงๆคือหลังดูเรื่องเนี้ย ผมไปฟังบางคนแบบ ก็บางคนก็คิดว่าแบบเฮ้ย แต่ผมอยากเห็นว่าแบบ งานภาพดูหม่นๆนะเอออันนี้ใช่ครับงานภาพในตัวหนังอ่ะมันจะแบบเน้นความหม่นๆ แต่แบบมันไม่ได้แบบ ถึงกับแบบหม่นจนแบบง่วงแบบ Fantastic Beasts อะ Fantastic Beasts คือดูไปชั่วโมงแรกแบบเฮ้ยคือพยายามจะแบบ ปรับให้ภาพมันมืดจนแบบ อยากจะแบบกลบ ซี จี ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่แบบเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องนี้คือ เรื่องนี้คืองานภาพมันแบบดูหม่นนะ แต่แบบเฮ้ยมันก็ดูสวยไปอีกแบบ แต่มันไม่ได้แบบมืดจนแบบโอ้โหบดบัง ซี จี จนแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แต่อ่าแล้วก็มาพูดถึง เออ แล้วก็ในหนังเรื่องเนี้ย คือหลังดูอ่ะ ผมก็โอ้ก็ไปหาข้อมูลมาเยอะเลย เพราะว่าแบบเฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก แล้วแบบคอนเซปต์เรื่องแบบตำนานอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งพอดูจริง เอาจริงๆนะ ไม่ไม่ได้บ้าอะไรนะ อันนี้อยากกลับไปดูอีกรอบ อืม อยากดูอีกรอบเลย แต่ถามว่ามันเป็นหนังที่แบบ perfect ไหม อันนี้ส่วนตัวแบบ ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่า เอ่อ มันจะมีบางฉากที่แบบ เฮ้ย ช่วงท้ายๆ เอาจริงๆ คือแบบสององค์แรกนี่คือแบบ โอ้โห แบบ เรียบร้อยเลย หลุดเข้าไปในโลกนี้เลย แล้วแบบไม่ได้มี ไม่มีดูนาฬิกาเลย แล้วแบบพอมาถึงองค์สาม พอใกล้ๆจะจบนิดหน่อยอ่ะ ช่วงนั้นนิดหน่อยผมว่ามัน drop ลงนิดนึงอ่ะ จนแบบโหเสียดายเลย น่าจะแบบ สมมุติแบบตัดนิดเดียว แล้วแบบตัดนิดเดียวในช่วงท้ายอ่ะ แล้วแบบ เอ่อ แล้วแบบให้ให้เวลากับแอคชั่นมากกว่านี้ ผมว่านี่จะเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แบบดีมากๆ แล้วแบบดี the best ในปีนี้ของผมเลย ของผมเลยนะ อืม โอเค ก็ อ่า แล้ว โอ้โห แล้วมีอะไรพูดให้ยาวเลย แล้วแบบในเรื่องเนี้ยมัน ซี จี อ่ะ คือเขารู้แบบ แล้วแบบ เฮ้ย มันทุ่ม มันทุ่ม ซี จี ไม่ได้เยอะ เพราะว่าแบบมันอาจจะลอยไง เขาเลยใช้ practical set ไอ้ประมาณแบบ เอ่อ เซตที่สร้างขึ้นมาเองอ่ะ แล้วแบบมันก็ดูดีเลย มันก็ดูดีไม่ได้ดูแย่เลย แล้วแบบนักแสดง นักแสดงที่มาเป็นแบบ นักแสดงที่แบบอาจจะไม่มีบท บทเยอะแบบบยอร์ก แล้วก็มีวิลเลียมเดฟโฟ แล้วก็มีอีธานฮอค ก็แบบ คือถึงบทจะไม่เยอะอะ แต่แบบ เอ่อ เชื่อว่าออกจากโรงอ่ะ ต้อง ต้องมีคนจบ จดจำออกจากโรงอ่ะ อืม แล้วแบบ นี่คือหนังของ Robert Eggers เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นมันจะมีแบบใส่ความเวียนเวียนลงมาบ้าง คือแบบในเรื่องเนี้ยมันเน้นคือเข้าไปในแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแบบตำนานแบบ lore lore ของแบบความเป็น นอร์ส ความเป็นแบบไวกิ้งอะไรประมาณเนี้ย เข้าไปแล้วแบบ เฮ้ย ไม่ได้คิดว่าแบบ คือสองชั่วโมงเนี้ย ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะได้แบบดำดิ่งอยู่ในลงไปในโลกของเรื่องเนี้ยแบบขนาดนี้ แล้วแบบงานภาพ โอ้โห ก็ถือว่าแบบ เฮ้ย คือแบบ คือสองเรื่องที่แล้วของเขาอย่าง The Lighthouse กับ The Witch คือมันอาจจะเป็นแบบหนังที่ทุนไม่เยอะ แต่แบบเรื่องนี้คือแบบ คือทุน คือได้ทุนมาแบบโอเคแล้วแบบ คือดูดีในแบบ Final Product เลย อืม แล้วแบบนักแสดงอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะ ว่าแบบโอ้โหเล่นดีทุกคน อันนี้ไม่มี คือไม่รู้จะติอะไรเลยอ่ะ <laughs> เรื่องนักแสดงอ่ะ แต่แบบ อ่า ก็มาพูดถึงอีกคนหนึ่งก็ว่าก็คืออันยาเทเลอร์จอย อันยาเทเลอร์จอยก็อยู่ในเรื่อง The Witch ก็คือแจ้งเกิดจากเรื่อง The Witch เรื่องนี้ก็ ถามว่าแบบบทเด่นเท่าแบบ เอ่อ พระเอกไหม พระเอกอย่างแอมเลสไหม ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่แบบ ก็ ออกมาแล้วแบบ ออกมาฉากไหน เชื่อว่าทุกคนก็จดจำฉากนั้นออกไป แล้วแบบ เอ่อ พวกฉากแอคชั่นน่ะ อ่ะ มาพูดถึงฉากแอคชั่นกันบ้าง ฉากแอคชั่นเรื่องนี้ คือ ฟังก่อนนะ ถ้าสมมติคุณเข้าไปดูแล้วแบบ โอ้โห คาดหวังแบบ จะเปรียบเทียบกับอะไรดีอ่ะ แบบหนังแนวแนวเดียวกันน่ะ แบบดิบๆ สู้กันดิบๆเลยอ่ะ เน้นแบบแอคชั่นเน้นๆน่ะ ไม่ ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ อันนี้เบรกไว้ก่อนเลย ใครจะเข้าไปดูแอคชั่น อันนี้เบรกไว้ก่อน เพราะว่าเรื่องนี้มันเน้นไปที่ความแบบ ความ weird ซะส่วนใหญ่ แล้วแบบ แล้วมันแบบ มันเป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดี อืม แล้วแบบ เอามันจะมี แล้วแบบเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างต้อง คือ เพราะว่าพอมัน แล้วเหมือนเราได้เห็นแบบ vision ของผู้กำกับที่แบบ โอ้โห นี่แหละ คือแบบ โอ้โห cinema มาร์ติน สกอร์เซซี อันนี้ อันนี้แซวเล่นนะครับ แซวเล่นนะ นะ คือแซวเล่นแบบจริงๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นใครคาดหวังเข้าไปดูแบบแอคชั่นหรืออะไรแบบนี้ โอ้โห ต้อง ต้องบอกว่าอาจจะ ก็ยอมรับเลยอะว่าผิดหวังอ่ะ อ่า ผิดหวังเลย แต่ถามว่าใครเข้าไปดูความแบบ เหมือนกับ จะอธิบายยังไงดีแบบพา พาเราเข้าไปสู่โลกของ The Northman แบบจริงๆอ่ะ อืม แล้วแบบมันจะมีแบบบางเรื่องที่แบบ เฮ้ย พูด พูดสำเนียงแบบ พูดแบบอยู่อัง รู้สึกจะเป็น The Last Duel มั้ง ที่อยู่ใน ฝรั่งเศส แล้วพูดสำเนียงเป็น สำเนียง อังกฤษเลย อังกฤษจ๋าเลย แทนที่จะพูดแบบ ฝรั่งเศสไม่มีเลย เรื่องนี้คือ ต้องชมอย่างหนึ่งคือ นักแสดงทุกคนพูดสำเนียงแบบ คือเรา เรารู้แล้วแบบเหมือนเขาพยายามจะพูดสำเนียงแบบ เอ่อ สแกนดิเนเวียนน่ะอืมคือเรารู้เลยแบบแล้วแบบเราดูออกเลยว่าแบบเฮ้ย แล้วแบบในในหนังอ่ะมันจะมีการพูดแบบภาษานอสไม่รู้ภาษาอะไรแต่แบบในหนังมันไม่ได้เขียนว่าเป็นภาษาอะไรหรือวงเล็บเป็นภาษาอะไร คือก็ถือว่าแบบเฮ้ยเก็บรายละเอียดได้ดี เพราะว่าตอนแรกคือนึก แล้วแบบอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องเนี้ยมันจะเน้นแบบเป็นการพูดอ่ะมันอาจบางจุดอ่ะอาจจะเป็นภาษาภาษาแบบเชคสเปียเรียน เขาเขาน่าจะพอเข้าใจนะเช็คภาษาแบบประมาณแบบบทกวีของเชคสเปียร์ออกมาเป็นหนังอ่ะซึ่ง ขอมาเปรียบเทียบกับเรื่องนึงก็แล้วกันก็คือ Tragedy of Macbeth ที่เอาออกตัวก่อนเลยว่า กูดูไม่รู้เรื่อง <laughs> กูดูไม่รู้เรื่องเพราะว่าคือพูดกันแบบ งง งงงวยเลยอ่ะแล้วแบบงง แล้วแบบประติดประต่อกันแบบ แล้วแบบอาจจะเป็นเรื่องนั้นเพราะเรื่องนั้นมันคุยกันทั้งเรื่องด้วยมันก็เลยแบบมึนๆแต่เรื่องเนี้ยผมมองว่าแบบอยู่ในจุดที่แบบเออกำลังโอเคไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบหลุดคนดูไปขนาดนั้นอ่ะ แล้วแบบอ่าในแล้วในเรื่องเนี้ยมันจะมีแบบฉากตลกที่ใส่เข้ามาอาจจะมีแบบฉากตลกที่แบบ เอาจริงๆบางฉากอ่ะคนฮาในโรงอ่ะแบบงงๆเลยอ่ะ <laughs> ก็แบบเออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบ ส่วนตัวนะสองเรื่องที่พูดมาเนี่ยเป็นหนัง ที่ดีทั้งคู่และ ผมอยากดูอีกรอบนะแต่แบบคงคงไม่ไปดูอีกรอบตั๋วที่มันแพง อืม แต่ส่วนตัวชอบเรื่องนี้ในการที่แบบ เน้นไปที่ลอเลยใน เรียกว่าอะไรเน้นไปที่แบบความเชื่อตำนานแล้วแบบวัฒนธรรมของแบบ ชาวไวกิ้งหรือนอร์สนอร์สจริงๆอืม นี่แหละเป็นสิ่งที่ผม ชอบมากเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ โอเคนั่นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะพูดเกี่ยวกับ The Northman ละ แต่สำหรับผม เรื่องนี้ไปถึงสิบไหมอืมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันยังเป็น หนังอีกเรื่องนึงที่ดู แล้วแบบโอ้โหช่วงท้ายรู้สึกแบบเฮ้ยตัดออกนิดนึงก็น่าจะได้นะ อืม นี่เป็นข้อเสียนิดเดียวเลยสำหรับเรื่องนี้ ซึ่งมัน ออกตัวก่อนเลยปีนี้คือยังไม่เจอหนังที่แบบถูกใจแบบโอ้โหสิบเต็มสิบรู้สึกจะมีเรื่องโคด้าเรื่องเดียวแต่ไม่รู้นับหรือเปล่ามันเป็นหนังของปีที่แล้วแต่สำหรับเรื่องนี้คือ จะฉายในเมืองไทยวันที่สิบสี่กรกฎาคมมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไป เดี๋ยวรู้สึก เออสิบสี่ อืมก็ โอเคก็วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก็แล้วนะครับก็ คนดูหายหมดเลยเอ่อ โอเค ก็วันนี้ขอไว้แค่นี้ก็แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจหมาแกะหนังไว้ด้วย แล้วก็ช่องหมาแกะหนังที่ผมกำลัง ปั้นขึ้นมาใหม่โดยการเอาคลิปพวกนี้ คลิปที่แบบอัดพวกนี้เอาไปลงทาง ช่องนะ โอเคครับ เอ่อ วันนี้ขอไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ